โอ้ยใกล้แต่กล้องโอ้ยใกล้โอ้น่าน่าจับ สามารถได้นี่เขาจะท้าเข้าไป แคบครับคุณผู้ชม พ่อกูไปไหนพ่อหนูกูไปไหนวะเนี่ย คิดสมหัวลมคิดกันบ่ไอ้ตะก๊อกไอ้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วปะกันเห็นแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนเมืองเถินเจมส์คนเมืองเถิน Channel นะครับ วันนี้ครับ ผมได้เลิกงามยามดีครับไอ้ผัดมาอยู่บ้าน ผมจะมาดูฟาร์มแก ว่าจะมี <laughs> อย่างที่ เป็นฟาร์มหนูของพี่ผัดคนเมืองเถินครับ อันนี้เป็นฟาร์มน้อยๆครับฟาร์มใหญ่อยู่บ้านแกพุ่นอันนี้ได้ข่าวว่า เป็นฟาร์มที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่พ่อลูกได้ดีนะครับ ผมจะลักหนูครับพ่อพันธุ์ไปเลย เดี๋ยวพ่อก่อนเปิดพ่อก่อน เป็นฟาร์มหนูนะครับฟาร์มหนู โอ้โหดู โอ้ โอ้ยใกล้แต่กล้องโอ้ยใกล้โอ้ น่าน่าจับ สวกครับสวกโอ้ อันนี้น่าจะเป็นหนูรุ่นครับหนูรุ่นตีแกพร้อมจะเอาไปบ้านนะครับ อ๋อเป็นหนูรุ่นนะครับ อันนี้หนูรุ่น นะครับ แต่บ่อนี้น่าจะเป็น บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แก โอ้ โอ้
โอ้นี่แม่มานะครับนี่
โอ้ตัวนี้ไงเนี่ย โอ้อันนี้พ่อพันธุ์มันแน่นอนนี่ ดูดูโอ้โหมันแข็งลูก เอาปิดก่อน
รีบปอกพันเลย
ผมจะเล่นป้อพันธุ์ตัวนี้ครับเนี่ยครับมันจะแยกงูครับป้อพันธุ์ครับ เนี่ยครับ โอ้ใหญ่พอได้ใหญ่พอได้ เดี๋ยวขออนุญาต จัดการขอห้องเหรอผีชีพไปใจวิสามันมันแป๊บหนึ่งนะครับวิสามันหนูแป๊บหนึ่งคือพอพอได้ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ ดัมดีซ่าคนเมืองเถินนะครับ ก็วิสามันนะครับวิสามันเรียบร้อยแล้วโอ้ใหญ่ได้วิสามันมัน
มันเป็นทิกนิดๆครับ
อ๋อเป็นคล้ายๆแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะโอ้โหขอดู
มันแห้งครับ
เอ้า อันนี้ตัวประมาณสองโลกว่านะครับสองโลกว่า เป็นหนูพ่อพันธุ์ของพี่พัด <laughs> ลักของเขาแฮมบอกให้พัดเด้อ เดี๋ยวผมจะทำเมนูนะครับ เมนูแบบคล้ายๆหมูหมูนะครับแต่ผมว่าเป็นเมนูเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชมพอนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ <laughs> เอาหนูไอ้ผัดมาหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอืมพอแน่ตามหนูที่อยู่ในฟาร์มสดๆนะตะกี้ ผมจะทำเมนู หนูหันนะครับหนูหันคนเมืองเถิน แต่ก็ห้ามบอกไอ้ผัดเด้ออืมบอกว่ามันแหยเด้อ
บอกให้ได้กินด้วยกัน
เราจะเริ่มหั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะสุกหนัง จนกว่าหนังจะกรอบ ในระหว่างที่ หนังหนูกำลังแบบ ช่ำๆนะครับ เราจะทาซอสนะครับซอสที่มักซีอิ๊วมักอย่างนะครับ เนี่ยสามารถได้นี่เราจะทาเข้าไป บนหนัง ทา หลังจากที่เขาทาเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมาหั่น นี่ นี่ ยังหมูหันเลยห้อง นี่ ว้าว สวยงามสวยงามสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ เราจะค่อยหันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องฟังครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วฟังเสียงฟังเสียง กรอบขนาด บดีรอจ้าแล้ว จิ้มหนังเลยว่ามันกรอบจริงหรือไม่นะครับ ขอใกล้ๆครับคุณผู้ชม อืม จิ้มหนังก่อน อืม ปัดเต้ากินมันลายอืมมีด อืม หนัง ฮ้อนๆสดๆ อืม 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 ฟินขนาด ขา ฟินได้ครับอืมฮ้อนๆ โอ้โห แต่กล้องก็อยากลืมน้ำไหลอ๋ออ๋อ เอาหนัง กรอบ อืม คุณผู้ชมพอเนื้อมันขาวขาว เนื้อข้างในมันนุ่ม มันดีขนาดแต่กล้องอืม ขา โอ้โห ขามัน อืม ขากระมะ ชมบรรยากาศธรรมชาติครับ เหมาะ คุยกันโง่โอ้
อันนี้
อ๋อ แต่กล้องลองจิ้มเนาะ
อืม
เนี่ยโอ้แต่กล้องเล่นขาแล้วครับ
อืม
เอาละจิ้มพอดูคุณผู้ชมพอว่ามันล้ำแต้ก่อน
อืม
นุ่มนี่ เหมาะขนาดบ่
อืมสุดยอดเลยครับ
ต่อต่อ โดดังแขวบแขวบแขวบครับคุณผู้ชม โด
อืม
โอ้ดังครบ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 
ฟิน
อืม ส่วนเนื้อส่วนนี้ครับ อ๋อ มันมันมันเด้งดึงดึง อืม ใส่กินข้างในตั้งปืนก่อน โอ้ดูนะคุณผู้ชมมันฮ้อนนะนะ อืมอืมตับ อืม นี่แต่กล้องกระเดียวกันแกได้แบ่งให้กินไม่ใช่ว่าจะกินหมด นี่มีแก่นหมดตาใช่ครับคุณผู้ชม อืม อืม อืมเหมาะนะไร โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเก็บหนูแบ่งกระตากล้องหน่อยพอตาผมหมดก็ กินพอสมควรครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด กระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาป่ะไอ้เราไอ้พัดมาแล้วป่ะเฮียบอกนะป่ะ เฮ้ยอาหารหนูนก ผัดฟาร์มผัดฟาร์มนี่ท่านผู้ชมดูสิครับดูดูดู นี่นี่ลูกมันครับมีประมาณ มีสามเดือนกับสองเดือนอีกจำได้จำได้มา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 นี่จับได้จับได้จับได้ตุ๊ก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 เลยครับผู้ชมนี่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  จุกตุ๊กตุ๊กตุ๊กเลยนี่เห็นปะใหญ่ใหญ่มาก จุกกูจุกกู อันนี้สามเดือนสามเดือนติดต่อได้ติดต่อได้ติดต่อได้สามเดือน อันนี้อันนี้บ่อ ลูก สามเดือนกับสองเดือน นี้ มีลูก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เอ๊ะ ไม่ได้ใส่ไว้อย่างนี้นี่หว่า จ้าเอ๋จ้าเอ๋ เดี๋ยวเดี๋ยว ลูก และอีก อีกตัวมาไหนนี่ลูกมันแม่ นี่แม่มันป่ะแม่ แม่แม่แล้วพ่อพ่อแม่วะ พ่อหนูไปไหนวะเนี่ย
ใจแก้ตะกี้หอแห่งคือมันยังอยู่ด้วย
ผมนี่กะบ่ะ บ่ใจฮะบ่ใจฮะ
เนี่ย
ไอ้แจ๊
บอกหูนะเต้นะผมบอกหูนะเต้นะ
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้
บอกหูครับ บอกหูเลย
ไอ้ อันนี้มันพ่อแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกันแล้วพ่อมันหายไปไหนวะเนี่ย
อันนี้ตัวอันนี้ตีซื้อมากูสองพันห้าใช่ไหม
เนี่ยสองพันห้า
อืม เออนี่ก็บอกหูแล้วเด้อ เอ๊ะปิกบ้านก่อน ผมจะกลับบ้านแล้วครับ ต้องเมียบ้านละ ไปได้เดี๋ยวเขาหูตัน ครับครับคนเดียวได้ไปละ
เฮ้ยไอ้เจ๊นี่ไปไหน ไอ้ คิดสมหูลองคิดกันบ่ไอ้ตะก๊อกไอ้